ที่หน้าตึก Canton Fair นะคะ งานแสดงสินค้าที่ใหญ่ที่สุดอยู่ที่กวางเจาประเทศจีน เป็นงานแสดงสินค้าที่ phase หนึ่งก็คือเกี่ยวกับพวกอุตสาหกรรมนะคะ อยู่ที่ Canton Fair นะคะ นี่สวยงามมากเลย เข้างานแล้วนะคะ เพราะว่าฮอลล์ที่นี่มันมีเยอะมากๆ เราก็ต้องรีบ อันนี้เป็นมุมอยู่ด้านบนนะคะ ที่เรามองบูธข้างล่างได้นะคะก็จะมีเป็นจอใหญ่ ๆ ให้เราสามารถหาสิ่งที่เราต้องการทั้งสินค้า แท็กซี่ แล้วก็ดูแผนที่ได้ว่าไปฮอลล์ไหนมีอะไรบ้าง จริงๆก็จะมีบูธแบบค่อนข้างจะเยอะมาก มีหลาย area ด้วยค่ะ มีเดียส่วนมากตอนนี้ก็เป็น sustainability เอ ไอ นะคะ ภายในงานนะคะ คือใหญ่มากๆ มีหลายๆ ฮอลล์ยังเดินกันไม่ครบเลยค่ะ ร้านกาแฟก็มีอยู่ตรงนู้นนะคะ มีให้บริการด้วย ตอนนี้ยืนอยู่ที่ Canton Fair นะคะ ให้ดูบรรยากาศค่ะ อันนี้นะคะกำลังจะไปฮอลล์ด้านหน้าก็คือจะเป็นพวก Industrial Product นะคะ
โซนทางนี้ก็จะเป็น robot zone นะคะ เกี่ยวกับ เอ ไอ ทั้งหลาย เพียบเลยค่ะอยู่ข้างใน แล้วก็ยังมีสินค้าอุตสาหกรรมเยอะแยะเครื่องจักรเครื่องมือคือครบเลยนะคะ ก็จะแบ่งเป็นโซนๆ พื้นที่ให้เดินเนี่ยเยอะมากๆ กลุ่มการเกษตรก็มีด้วย รถยนต์ รถมอเตอร์ไซค์ หรือว่าจะเป็นกลุ่มที่ใช้พลังงาน อี วี พวกนี้ก็มีครบหมดเลยนะคะ Smarter Tool เครื่องจักรต่างๆ ที่ช่วยทุ่นแรง เห็นล้อไหมคะแปลกดีค่ะ
ล้อแตกมากเลย
ช่วยทุ่นแรง ประหยัดแรง แล้วก็สมบุกสมบัน เพียบเลยนะคะ เห็นไหมคะ มีตั้งหลายโซนจริงๆ คือเดินไม่ครบกันเลย ถ้ามาแค่วันเดียวคือไม่ครบจริงๆ ฝั่งนี้ก็จะเป็นพวกเครื่องจักรต่างๆ ที่ใช้ในการผลิตหรือว่าทำแพคเกจจิ้ง อันนี้กำลังใส่ถ้วยนะคะ ถ้วยกระดาษก็ถูกยิงปุ้งออกไปทางนู้น สะดวกสบายจริงๆ แล้วก็ทำได้ประสิทธิภาพผลิตในแต่ละครั้งคือเยอะมากๆ งานนี้มาเปิดโลกเปิดหูเปิดตากันเลย ฝั่งนี้ก็จะเป็นเครื่องจักรที่ใช้ผลิตทำบับเบิ้ลนะคะ นี่ค่ะมาเป็นม้วนๆเลย เครื่องนี้ผลิตซอสเป็นซองๆออกมา แล้วก็จะมีเครื่องจักร robotic ต่างๆ ที่ทำงานในฝ่ายผลิตนะคะ โซนนี้เป็นโซน เอ ไอ นะคะ บูธนี้คนก็แน่นจริงๆ กับบูธนี้เนี่ยก็จะมีทั้งจำลองเรื่องของคนเรื่องของสุนัขจำลองเป็น เอ ไอ ทั้งหมด แล้วก็หุ่นยนต์คือเพียบมากๆ งานดีมากๆค่ะ